พระราชกฤษฎีกา จัดตั้งสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ วงเล็บองค์การมหาชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลใช้บังคับ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป คือมีผลใช้บังคับตั้งแต่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุผล ในการ ประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้คือ โดยที่การใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เพื่อให้เกิดการบูรณาการข้อมูลขนาดใหญ่ ของหน่วยงานของรัฐและเอกชนสำหรับการแก้ไขปัญหา การเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานและการให้บริการ การตัดสินใจในการกำหนดนโยบายเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม สมควรจัดตั้งสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ขึ้นเป็นองค์การมหาชนโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ ในการจัดทำยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่ รวมทั้งส่งเสริมประสานและวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาศักยภาพและยกระดับเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ให้เป็นไปอย่างยั่งยืนจึงจำเป็นต้องตราพระราชกฤษฎีกานี้ การบริหาร มาตรา สิบสาม ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่ง เรียกว่า คณะกรรมการสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ประกอบด้วย หนึ่ง ประธานกรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศการบริหาร หรือด้านอื่นที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ต่อกิจการของสถาบัน สอง กรรมการโดยตำแหน่งจำนวนสี่คนได้แก่ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวนไม่เกินห้าคนซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ในด้านวิทยาการข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารการบริหารสังคมวิทยาเศรษฐศาสตร์กฎหมายหรือด้านอื่นที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ต่อกิจการของสถาบัน ให้ผู้อำนวยการเป็นกรรมการและเลขานุการโดยตำแหน่ง และให้ผู้อำนวยการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขานุการได้ตามความจำเป็น คณะกรรมการมีหน้าที่ในการ มีอำนาจหน้าที่ ในการควบคุมดูแลโดยทั่วไปซึ่งกิจการและดำเนินการดำเนินงานของสถาบันเพื่อให้เป็นวัตถุประสงค์ที่กำหนด ในการดำเนินการให้สถาบันมีผู้อำนวยการคนหนึ่งเป็นผู้บริหารกิจการของสถาบันภายใต้การควบคุมดูแลของคณะกรรมการ คณะกรรมการ เป็นผู้มีอำนาจสรรหาแต่งตั้งและถอดถอนผู้อำนวยการ รายละเอียดตาม ลิงก์แนบท้ายคลิปนี้